สอบใบขับขี่ Channel ติดตามข่าวสารคลิปดีๆจากเรา อย่าลืมกด Subscribe บน YouTube และเพจ Facebook ใบขับขี่ Channel ด้วยนะครับ สาม วิธีพกใบขับขี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาดูวิธีพกแบบแรกกันเลย วิธีที่หนึ่ง พกใบขับขี่ที่กรมการขนส่งทางบกออกให้นะครับ พกแบบปกติเลย วิธีที่สอง แสดงใบขับขี่ด้วย application ดี แอล ที Smart License วิธีที่สาม พกสำเนาใบขับขี่ทั้งหน้าบัตรและหลังบัตร เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดดาวน์โหลด application สอบใบขับขี่ Channel มาทดลองใช้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนไปสอบใบขับขี่กันด้วยนะครับ คุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมและทำข้อสอบผ่านได้ด้วย application สอบใบขับขี่ Channel อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ